จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ก็คือเป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอแล้วนะครับ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติม ก็เลยนำเสนอขยายออกมาทีนี้ครับ นะฮะ เรื่องราวของน้องมิลลี่ครับ เรื่องราวของน้องมิลลี่ ซึ่งตอนนี้ทางด้านพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลนี่เขาหนุนเสริมนะครับ หนุนเสริมบอกว่าสามารถสร้าง Soft Power ได้ดีกว่ารัฐบาลที่อยู่มาตั้ง8ปีเหมือนกันครับนี่ทางด้านเพื่อไทยและก็ก้าวไกลนี่เขาหนุนเสริมเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ ทีนี้ ปรากฏว่ามีผู้ที่มาเล่าเบื้องหลังทีนี้ครับว่าการที่ทางด้าน น้องมิลลี่ได้ไปอเมริกาครั้งนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ ซึ่งคนที่เล่านี้ก็คือทางด้าน บุตรชายของท่านมุ้ยครับนะฮะหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับเป็นลูกชายของหม่อมเจ้าชาตรีซึ่งเป็นผู้กำกับ ชื่อดังของเมืองไทยเรานะครับแล้วก็ลูกชายท่านตอนนี้ก็มาเป็นผู้กำกับด้วยนะครับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังวงการบันเทิงหลายเรื่องครับเป็นคนหนุ่มนะฮะเป็นคนหนุ่มที่จบมาจากอเมริกาครับ ตัวท่านเองก็ได้มีการเล่าเบื้องหลังของการที่น้องมิลลี่ได้ไปโชว์ตัวอยู่ที่อเมริกาในเทศกาลโคเชล่านะครับ Music and Festival นะครับปี 2022 ครับเดิมทีผมเข้าใจว่าอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับพอดูข้อมูลแล้ว อยู่ที่ อเมริกาและก็น้องมิลลี่นี่ก็เป็น แรปเปอร์สาวคนไทยเรานะครับก็พูดตามตรงว่าผม ไม่ได้ติดตาม น้องมิลลี่มาก่อนหน้านี้นะครับไม่เหมือนกับลิซ่าไม่เหมือนกับแบล็คพิงค์ที่เราติดตามมายาวนานก็เลยมีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยทางด้านหนังสือพิมพ์เดลินิวบอกว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจอย่างมากมายสำหรับเรื่องราวของแรปเปอร์สาวมิลลี่ดนุภาคณาธีรกุลครับนักร้องสาวชาวไทยที่เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของประเทศไทยที่ได้ขึ้นโชว์งานเทศกาลดนตรีระดับ World Class ครับก็คือโค เซล่า 2022 บนเวทีเดี่ยวกับศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับโลกมากมายที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับท่ามกลางความสนใจของแฟนๆทั่วโลกและเธอก็สร้างประวัติศาสตร์ของการแรปและก็โชว์ความเป็นไทยในมุมที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนครับนะฮะ เราไปดูภาพบรรยากาศนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น music festival ก็เหมือนกับปาเต็ดทำอยู่ที่เขาใหญ่นะคล้ายๆแต่ว่าความยิ่งใหญ่เนี่ยอาจจะยิ่งใหญ่มากนะครับมีคนชมนี่คงเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนนะครับเหมือนกับที่จัดอยู่ที่เขาใหญ่มันใหญ่มากของปาเต็ดนะครับก็คงจะคล้ายๆกันครับนะเป็นงานเทศกาลดนตรีที่นำเอาศิลปินอย่างมากมายนี้ครับไปรวมตัวกันแล้วก็มีคนเข้าไปดูข้ามวันข้ามคืนนะครับ ล่าสุดนี้ใน Facebook ของคุณชายอดัมครับ หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับได้ออกมาอัปเดตถึงกรณีของสาวมิลลี่โดยแสดงความคิดเห็นนี่คือคุณชายอดัมซึ่งเป็น ลูกชาย ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับ ทางด้านคุณชายอดัมบอกว่ายินดีด้วยนะครับวันนี้ได้ขึ้น โคเซล่าและก็จำได้ว่าตอนนั้นเรามีกลุ่มนะครับ WhatsApp เล็กๆระหว่างเพื่อนๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือดิเรกชูนะครับซึ่งเป็นเจ้าของค่าย 88 Rising นะครับ ตอนนั้นก็คุยกันว่าต่อจาก ภูมิแล้ว ใครคือนักร้องที่น่าจับตามองผมกับ ชนอนซึ่งเป็นคนไทยก็เลยแนะนำบิลลี่ครับเพราะรู้สึกว่าน้องเขาจะเป็นคนที่สามารถ go inter ได้ถ้าเธอได้ไปทำงานร่วมกับทาง 88 Rising นะครับที่มี connection มากมายและก็มีกิจกรรมเจ๋งๆเยอะ จากนั้นก็เอาเบอร์ผู้จัดการส่งไปให้หลังจากนั้นก็มีงานทั้งวิดีโอที่ทำงานร่วมกันนะครับงานไลฟ์ และตอนนี้ก็ขึ้นสู่เวทีโคเชล่าและก็หวังว่าดิเรกและก็ทีม 88 Rising จะช่วยผลักดันนักร้องเอเชียและก็ตลาดไทยไปสู่ตลาดโลกต่อไปนะครับ แล้วก็แบบเดียวกันที่ในบทความนี้บอกนะครับ ไปเองยังได้ขนาดนี้ถ้าเผื่อรัฐนะครับสนใจและก็สนับสนุนจะได้ขนาดไหนครับขนาดไปเองไปกันเองเป็นเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของเอกชนเล็กๆทำกันนะครับยังสามารถโด่งดังขนาดนี้ถ้าเผื่อรัฐหนุนเสริมจะไปได้ขนาดไหนครับ และก็ยินดีด้วยกับค่ายยับนะครับ และก็คนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหนักข้างหลังมิลลี่ทุกๆคนด้วยนะครับเป็นการทำงานอย่างยาวนานที่ดีมากๆตั้งแต่น้องเข้า The Raptor ตั้งแต่น้องเข้า The Rapper ก็คงเป็นการแข่งขันของ Workpoint นะครับ มาจนถึงปัจจุบันเลยได้ดูตั้งแต่น้องร้องก่อนเข้า The Rapper จนตอนนี้ จะดูว่ามี skill set ที่พร้อมไประดับโลกได้แล้วครับ ก็ต้องไปให้ถึงที่สุดครับนี่เป็นข้อความใน Facebook นะครับของคุณชายอดัมครับที่โพสต์เบื้องหลังเอาไว้ครับนะฮะ ทีนี้ในขณะเดียวกันที่นี้ครับ ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้การที่น้องบิลลี่ไปโชว์กินข้าวเหนียวอยู่บนเวทีนะครับเราเรียกว่าเป็นการสร้างพลัง Soft Power ก็คือเป็นการรุกทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งประเทศที่สามารถทำได้ดีมากก็คือเกาหลีใต้ครับตอนนี้ละครของเกาหลีใต้นะครับมีคนชมอย่างมากมาย ผมเองก็ยังติดซีรีส์ของเกาหลีใต้ตอนนี้ครับ เพราะว่าชมแล้วและเราก็พอดูไปเรื่อยๆนะครับเราก็ซึมซับวัฒนธรรมของเกาหลีใต้เวลาเขาดื่มสุราเวลาเขากินอาหารเวลาเขาแต่งตัว ประเพณีของเขาแบบนี้ครับก็ซึมซับเหมือนกับที่เราเคยดูหนังจากยุโรปจากอเมริกาแบบนี้ครับว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นอย่างไรบ้างและก็อยากนึกอยากไปเที่ยวเกาหลีใต้ประมาณนี้ครับนะฮะไปที่เกาะที่เป็น โฮมทาวน์ชาชาชาแบบนี้ครับ ในขณะเดียวกันทางด้านบิ๊กตู่เองก็หลังจากที่คุณชายอดัมบอกว่าถ้าเผื่อรัฐหนุนนี่จะไปได้ไกลกว่านี้อีกครับทางด้านพลเอกประยุทธ์เองก็แจ้งหน่วยงานเกี่ยวข้องชงยูเนสโกขึ้นทะเบียนข้าวเหนียวมะม่วงครับ ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมและก็ประกาศรัฐบาลพร้อมลุยดัน Soft Power ของดีเมืองไทยครับไปสู่ตลาดโลกครับนะฮะนี่ทางด้านพลเอกประยุทธ์นะครับ โดยเมื่อวานนี้ครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ กล่าวถึงกระแสข้าวเหนียวมะม่วงหลังจากที่มิลลี่ ดนุภาคณาธีรกุลศิลปินชื่อดังขึ้น แสดงในงานเทศกาลระดับโลกก็คือโคเชล่า 2022 ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับก่อนที่จะจบการแสดงทางด้านน้องมิลลี่ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ รัฐบาลเตรียมผลักดันเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่อ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติที่เราเรียกว่ายูเนสโกนะครับ บอกว่านี่เป็นเรื่องของคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการซึ่งเราเองก็มีของดีๆจำนวนมากครับ และผมนี่หมายถึงพลเอกประยุทธ์นะไม่ใช่ว่าผมนพรนะครับ ผมเองก็ย้ำอยู่เสมอว่า Soft Power เรื่องอาหารธรรมชาติเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องต่างๆนี่คือสิ่งที่เรามีอยู่ครับถือว่าเป็น Soft Power ที่ไทยมีความพร้อมครับและผมเองก็ได้กำหนดไว้ว่าประเทศไทยจำเป็นจะต้องเร่งรัดและก็สนับสนุนพัฒนา Soft Power ให้ได้ครับ โดยเฉพาะสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ จำนวนมากครับเพื่อทำให้คนสนใจและก็ให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นครับนี่ทางด้านพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าพร้อมหนุนเสริมครับเรื่องราวของ Soft Power ครับ ในขณะเดียวกันที่นี้ครับ ก็ปรากฏว่าคนที่หากินนี่ก็ไวเกินครับมีคนแอบอ้างเป็นน้องมิลลี่แล้วตอนนี้ครับ นะครับ ขอรับบริจาคเงินครับแม่แก๊งทำมาหากินก็ไวเกินครับเขาเพิ่งโด่งดังได้เพียงแค่วันสองวันมีคนแอบอ้างแล้วทีนี้ครับเป็นน้องมิลลี่ออก Facebook ขอเงินแล้วครับผมโอ้นะครับบอกว่าค้างค่าทำเพลงขอเงินไปจ่ายเงินค่าทำเพลงครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สุดฮอตที่หลายคนสนใจอย่างมากมายสำหรับเรื่องราวของแรปเปอร์สาวมิลลินะครับดนุภาคณาธีรกุลครับต้องออกเสียงว่ามิลลินะไม่ใช่มิลลี่นะฮะมิลลิดนุภานักร้องสาวชาวไทยที่เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของไทยที่ไปขึ้นโชว์งานที่เรากล่าวไปแล้วนะครับบนเวทีเดียวกับศิลปินระดับโลกนะครับมากมายที่รัฐแคลิฟอร์เนียท่ามกลางความสนใจของแฟนๆทั่วโลกและเธอเองก็สร้างประวัติศาสตร์การแรปและก็โชว์ความเป็นไทยในมุมที่หลายคนไม่รู้มาก่อนตามที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้ครับ ล่าสุดนี้จากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์และก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางครับบนโลกของออนไลน์ ปรากฏว่าแฟนเพจ Facebook ชื่อดังอย่างเช่นเจมอย108ครับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความของแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์ครับ ปลอมตัวเป็นมิลลิครับ ทักข้อความมาหาเหล่าแฟนคลับโดยอ้างว่าสวัสดีค่ะ มิลลิเองนะหนูมีปัญหาทางด้านการเงินเพราะหนูยังค้างค่าทำเพลงไว้แต่หนูมีข้อเสนอให้แก่คุณแค่ส่งบัตรทรูมาให้หนู300 บาทหนูจะส่งข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าเด็ดที่เอาไปกินบนเวทีโคเชล่าให้1ชุดครับนี่ทางด้านแฟนเพจเจมอย108ครับ ปรากฏว่ามีคนปลอมตัวเป็นมิลลิครับนะฮะมาแสดงบอกว่า ขอเงิน นะฮะ ส่งบัตรทรูมาให้300แล้วจะส่งข้าวเหนียวไปให้ครับ อย่างไรก็ตามภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในที่สาธารณะครับต่างก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์อย่างหลากหลายครับ เพราะว่าสังคมไทยนี้เป็นสังคมที่วันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วครับก็คือ แสดงความเห็นบน Facebook นี่เป็นหลักนะครับผมนี่ฮะอันนี้ก็บอกว่าสวัสดีค่ะมิลลิเองนะหนูมีปัญหาด้านการเงินเพราะหนูยังค้างค่าทำเพลงไว้แต่หนูมีข้อเสนอให้แก่คุณนะครับ อันนี้เป็นตัวปลอมมานะเป็นตัวปลอมมาตัวจริงเขานี่ คงไม่มีปัญหาอย่างนี้แหละครับผมนะฮะโดยเขาโพสต์ไปที่ แฟนเพจของ เจมอยนะครับ เนี่ยมีข้อความแสดงความเห็นมากมายเลยครับผมแล้วก็รวมทั้งนี่คือเจ้าตัวเขานะครับนี่ฮะคนนี้คือมิลลิครับคนที่เป็นตัวจริงเสียงจริงครับคงไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแต่ประการใดนะครับผมนะฮะหรือว่ามีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเชื่อว่าไม่น่าจะมีครับนี่น้องมิลลิเขานะครับ <coughs> อันนี้ก็ไวเกิน ทีนี้ยังไม่พอทีนี้ครับ ปรากฏการณ์ของมิลลิก็คล้ายๆกับลิซ่าครับก็คือว่าลิซ่านี่เวลาที่จิบจับอะไรนี่ก็ทำให้สินค้านั้นขายดิบขายดีเหมือนกับลูกชิ้น ยืนกินที่บุรีรัมย์นะครับก็ทำให้ขายดิบขายดีมีสาขาเป็นทั่วประเทศครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงครับหลังจากเงียบๆครับตอนนี้เริ่ม ขายดีขึ้นครับหลังจากที่เป็นข่าวขึ้นมาครับเพราะว่าน้องบิลลี่นี้ออกมาช่วยไปโชว์อยู่ที่เทศกาลดังกล่าวนี้ครับ แม่ค้าก็เลยเป็นปลื้มทีนี้ครับนะฮะ จากการที่แรปเปอร์สาวนะที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับที่ไปร่วมงานก็คือ Coachella Valley Music and Art Festival 2022 ครับ ในนามของศิลปินเดี่ยวหญิง คนแรกของไทย <coughs> ก็คือนางสาวดนุภาคณาธีรกุลหรือว่ามิลลินะฮะแรปเปอร์สาวจากค่ายจับนะฮะกับการร่วมงานกับ 88 Rising ครับทำให้บรรยากาศร้านข้าวเหนียวมะม่วงในพื้นที่เมืองพัทยากลับมีสีสันขึ้นมาอีกครั้งครับโดยมีประชาชนทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงอย่างต่อเนื่องครับ นักข่าวเองก็ไปสอบถามนางสาว รสิตาร่วมสุขนะครับแม่ค้าขายมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับร้านเจ๊น้อยนะครับพัทยากลาง ทางด้านคุณรัชตาเองเขาบอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ข้าวเหนียวมะม่วงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับโดยแรปเปอร์สาวชื่อดังที่นำไปโปรโมทในเวทีระดับโลกหลังจากที่มีคลิปปรากฏในโลกของโซเชียลก็ทำให้กระแสการขายข้าวเหนียวมะม่วงดีขึ้นโดยมีลูกค้ามาอุดหนุนเป็นจำนวนมากขึ้นทำให้การค้าขายก็ดีขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ร้านเองก็เงียบไม่ค่อยมีลูกค้าแต่พอมีกระแสนี้ขึ้นมาก็ทำให้เริ่มขายดีมากขึ้นด้วยอยากขอบคุณที่นำข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งเป็นของหวานของคนไทยไปโปรโมทในเวทีระดับโลกเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักข้าวเหนียวมะม่วงของประเทศไทยด้วยครับ นี่ครับร้านเจน้อยครับก็ขายดีขึ้นครับ ในขณะที่อีกร้านหนึ่งคือร้านซิริออนะครับถนนมหาดไทยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นี่ร้านซิริออครับร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าดังของโคราชขายมาแล้วกว่า60ปีครับ เพราะว่ามีไรเดอร์และก็ประชาชนแห่กันมารอ ต่อคิวซื้อคิวข้าวเหนียวมะม่วงกันอย่างคึกคักครับหลังจากที่มีกระแสดังกล่าวครับที่ <coughs> น้องมิลลินี่อายุเพียงแค่19ปีนะ ได้นำขึ้นไปโชว์นะครับทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามนางกุลชนแสงอุษาครับอายุ65ปีเจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอันนี้คือร้านเจ๊น้อยนะครับอยู่ที่พัทยากลางครับทีนี้เราไปดูบรรยากาศที่โคราชครับอันนี้คือ Mango Heaven นะครับร้านเจ๊น้อยครับ ตอนนี้ก็ยังบอกว่าขายดีขึ้นนะฮะ แต่ว่าที่โคราชนี่ร้านนี้ก่อตั้งมายาวนานกว่า60ปีชื่อร้านซิริออครับนี่ซิริออนี่เป็นชื่อภาษาไทยนะไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษแต่ว่าคนที่ออกเสียงนี้อาจจะกระแดะเล็กน้อยนะครับซิริออนะครับผม โดยทางด้านนางกุลชนแสงอุสานเจ้าของร้านซิริออนะครับก็บอกว่าเปิดร้านนี้มานานกว่า60ปีแล้วคุณนพร ซึ่งปกติก็ขายดีอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะน้องมีมิลลิก็ขายดีอยู่แล้วล่ะแต่พอมีกระแสของน้องมิลลิออกมาในข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โห วันนี้มีลูกค้ามายืนรอต่อคิวที่หน้าร้านตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ นอกจากลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้านแล้วก็ยังมีลูกค้าที่สั่งซื้อผ่านแอป Delivery อีกจำนวนมากจนทำให้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ร้านนี้ยุ่งยากมากเลยนี่น้องมิลลินี่สร้างความลำบากให้แก่ทางร้านเป็นอย่างมากครับลูกน้องในร้านยังไม่ได้พักเลยตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะลูกค้ามาเข้าร้านตลอด ซึ่งตั้งแต่เปิดร้านมาจนถึงเที่ยงขายข้าวเหนียวมะม่วงไปแล้วกว่า50กิโลกรัมมะม่วงอีก120กิโลกรัมซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาซื้อเป็นชุดชุดละ100บาท บางคนก็ซื้อเป็นกิโลกรัมมีการแยกข้าวเหนียวมูลกับมะม่วงออกจากกันครับ สำหรับทางด้านคุณกุลชนนะฮะเจ้าของร้านซิริออนี่ฮะ เจ้าของร้านซิริออก็บอกว่าสำหรับกระแสของน้องมิลลินะครับตนมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ good story นะครับถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์และก็ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักว่าประเทศไทยเรามีข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งถือว่าเป็นของหวานที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยและก็เป็นที่นิยมของชาวไทยด้วยครับนะมีคนเข้าคิวซื้อนะครับตั้งแต่ตี 5มานี้ไม่ได้พักจนถึงเที่ยงเลยนะครับเรียกว่า พนักงานเจ้าหน้าที่นี่เหนื่อยเลยครับนี่ร้านซิริออนะฮะอยู่ที่โคราชครับอันนี้เห็นชัดว่าขายดีจริงต่างจากร้านเจ๊น้อยเมื่อสักครู่นะครับอยู่ที่พัทยานะครับ อันนี้เขาเป็น ขายมานานพูดง่ายๆครับพอมีกระแสมาก็ขายดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ศิลปินเราก็มีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่บางคนก็เอาปรากฏการณ์นี้ไปแซะรัฐบาลนะครับนะฮะไม่แยกเรื่องการเมืองกับเรื่องของ <laughs> ศิลปินนี่ออกจากกัน มีอะไรแซะได้ก็ต้องแซะเหมือนกันครับผมนะฮะสร้างความร้าวฉานเป็นงานของเรานะฮะ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครนะครับที่มีรถมีราแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ครับไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับนะฮะ ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยและก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับรวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยครับนะฮะ แล้วก็รวมทั้งทีมงานช่างที่มีความพร้อมมากครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คอัพแล้วก็เติมลมไนโตรเจนนะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ ทีนี้กับผู้ที่สูงวัยทีนี้ครับอายุมากขึ้นแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องราวของริ้วรอยบนใบหน้าครับเวลายิ้มนี่ก็ตาหยีนะครับแล้วก็กาชอบมาเหยียบที่หางตาครับเป็นรอยตีนกาทีนี้ครับนะฮะ ใบหน้าก็เหี่ยวเวลาทาแป้งก็เป็นอกโลกครับเพราะว่าผิวแห้งทาแป้งแป้งไม่ติดครับเป็นโอโลกนะครับหรือบางทีทางด้านผมเองก็แห้งอยู่ไปเพียงแค่วันสองวันก็เกิดรังแค หิมะตกที่บ่าไหล่แบบนี้ครับ ปัญหาดังกล่าวนี้บอกลาได้เลยครับถ้าเผื่อคุณใช้ดูซิตาเซรั่มครับ ผมใช้มาแล้ว1ปีเต็มครับถึงกล้าพูดครับไม่ได้ใช้เพียงแค่วัน2วันนะใช้เป็นปีครับว่าของเขาดีจริงครับดูซิตาเซรั่มบอกลาทุกปัญหาผิวเพราะนี่คือนะครับเขาเรียกว่าเป็นสกินแคร์ เขาเรียกว่าเป็น natural skin care ครับสารสกัดจากธรรมชาติไม่ระคายเคืองใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและก็กลางคืนและก็ตัวเซรั่มเองก็ซึมซับเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว 10-15 วินาทีครับแค่นั้นเองครับทำให้หน้าเนียนหน้าใสหน้านุ่มครับทาแป้งแล้วก็ติดนานครับแล้วก็รวมทั้ง ผมเองนี่ใช้มาปรากฏว่ารังแคลดลงแล้วก็หายไปครับ มีหนำซ้ำผมก็ ดูเหมือนว่านิ่มนะฮะนิ่มเป็นธรรมชาติแล้วก็ร่วงน้อยลงครับนี่ผลิตภัณฑ์ของดุสิตาซึ่งเขาก็มีทั้งเซรั่มที่ดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายดูแลผมและก็รวมไปถึงนะครับในส่วนของโฟมล้างหน้าและก็ครีมกันแดดด้วยถ้าเผื่อใครสนใจผลิตภัณฑ์ของดุสิตาเซรั่มนี้ครับไปได้ที่ร้านสบายดีช็อปนะครับถนนผาแดงเยื้องกับโรงเรียนศรีทองวิไลอยู่ใกล้กับข้าวต้มสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับ สบายดีช็อปครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอยู่ที่ตรงนั้นครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่กำลังหานะครับ เครื่องอัฐบริขารเพื่อที่จะไปถวายพระที่เคารพศรัทธานะครับและอยากจะได้เครื่องอัฐบริขารที่มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยอย่างแท้จริงครับ รวมทั้งเนื้อผ้าดีนะฮะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายที่นำเข้าจากญี่ปุ่นและก็จากโรงงานของไทยที่จะส่งไปขายที่ต่างประเทศการย้อมนะครับย้อมด้วยมือครับเป็นแฮนด์เมดนะครับการตัดเย็บถูกตามหลัก พระธรรมวินัยทุกอย่างครับโดยชาวบ้านนะครับและก็มีการควบคุมการผลิต โดยทางด้านเจ้าของร้านนี้คือเป็นวิศวกรนะครับ ร้านอุปถากสาขา1อยู่ที่อุตรดิตถ์และตอนนี้มาเปิดสาขา2อยู่ที่บ้านหัวเรืออุบลเรานะครับ ซึ่งเขาก็จะมีสีให้เลือกทั้งสีร้านนิยม นี่คือซื้อถวายพระบ้านสีกระนี่ถวายพระสายธรรมยุทธ์นะครับและก็สีแก่ขนุนถวายพระสายวัดป่าครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้มีครบครันเป็นสินค้าระดับพรีเมียมครับแต่ว่าราคาแบบชาวบ้านครับ พิมพ์คำว่าอุปถากสาขา2บ้านหัวเรือนะครับและก็ไปซื้อได้เลยครับอย่าลืมบอกว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวนะครับ เขาจะได้ดูแลเป็นพิเศษลดราคาให้ด้วยครับขอบคุณนะฮะถ้าเผื่อใครที่อยากจะซื้อเครื่องอัฐบริขารไปถวายพระที่เราเคารพศรัทธาและก็มีการตัดเย็บอย่างประณีตและก็ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยเช้าวันนี้รายการนพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ